เตโมยินมายัง ยืนหยุดวิ่ง กันมาสุดหนทาง จะหันหน้า หรือมองหลังข้า ศึกก็กำลังตามล่า ลัดเลาะเดินลง เห็นดงกะเลียงฮะ จะพาลูกเสียงเข้าไป โทรไปกับพ่อ เจ้าลูกชายมา เราไปตายเอาดาบหน้า สอน วิทยา เชิงยุทธ แล้วตั้งชื่อบุตร ชีบา